พร้อมนะทุกคนพร้อมแล้วก็พร้อมนะ
ยังไม่ดีด
ยังไม่ตื่นใช่ไหม
ห้า
ไม่ไม่มีใครชินเลยจากการตื่นเช้า
ห้า ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่ะ
ชินเอาเอาเอา
สองสามสี่ห้าไป
อ่ะพี่เต่าครับ
เอาไม่ตื่นเช้ามาร่วมงานเลยกับกรุงไทย
อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวกิจกรรมนะครับแคมเปญ
เออ
We Commit to Climate กับทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับก็เป็นเราได้รับเกียรตินะครับเป็น
อ่าฮะ
ซี อาร์ Influencer ปีที่สี่แล้วครับก็รู้สึกดีใจมากครับ
อืม อืม
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมได้ร่วมงานกับเขาแล้วก็ได้เห็นเล็งเห็นว่าถึงความตั้งใจของทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่าจริงๆ เราก็เลยแบบโอ๊ยพร้อมทำเต็มที่พร้อมลุยเต็มที่เพื่อเพื่อจริงๆก็เพื่อตัวเราด้วยนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
สี่ปีที่ที่เดินทางมาเป็นไงบ้างกับกรุงไทยแอคซ่า
สนุกมากครับ
อืม
ได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยครับอย่างเช่นไปปล่อยเต่านะครับที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อ
อืม อืม
ระบบนิเวศทางทะเล
ครับ
ขึ้นเหนือไปเชียงรายไปร่วมทำแนวกั้นไฟป่า
อ่า
แล้วก็ไปมอบอุปกรณ์ทำแนวกันไฟป่านะครับก็ได้ลงมือทำนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ได้เล็งเห็นว่าพี่เขาก็เหนื่อยจริงๆแล้วก็ได้รับรู้ประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วก็สามารถมาทำคอนเทนต์นะครับมาบอกต่อได้
อืม
เออ
ครับผม
นักร้องก็เป็นแล้ว นักแสดงก็เป็นแล้วทำไมถึงผันตัวมาเป็นอินฟลูท่านหนึ่งครับ
ครับ ช่วงนี้อีเวนต์น้อยฮะ
เออ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องจริงครับเรื่อง
เรื่องจริงปะเนี่ย
อ่า
จริงเพราะตอนนี้ก็อยู่แต่ในกองละครแล้ว
เออ
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคลื่นลูกใหม่เราก็มาใช่ไหมครับ
อืม
เออ
ตอนนี้เราก็มีช่องทางออนไลน์ของเราเราก็ทำมาอยู่แล้วและตอนนี้มันก็ประจวบเหมาะกับ
อืม อืม
สังคมปัจจุบันที่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับผมมันก็รวดเร็วทันใจแล้วก็สามารถสร้างคอนเทนต์เองได้แล้วก็สามารถสร้างงานจากตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นประโยชน์ อย่างเช่นงานแบบนี้ก็เป็นประโยชน์กับสังคมเหมือนกันแล้วก็สามารถรับได้เหมือนกันใช่ครับ
เอามาสายไหนอ่ะสำหรับตัวอินฟลูท่านหนึ่ง
เป็นจริงๆผมเป็นไลฟ์สไตล์ครับไลฟ์สไตล์แล้วก็สัตว์เลี้ยง
อ่า อืม
แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยครับอันนี้ก็ทำมาสามปีแล้วคนก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นคนก็จะเห็นหน้าผมแล้วก็เป็นแบบแคมเปญโลโก้ของไทยแอคซ่าประกันชีวิตไปแล้ว
ตรงกับคอนเซ็ปต์ของไทยแอคซ่าเลยเหรอ
ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติครับใช่ครับเพราะแฟนคลับเราก็พร้อมเล่นเกมเต็มที่สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วครับ
เออ ตาม ที่ถามเรื่องการเป็น influ มันต้องปรับเปลี่ยนตัวเองมากน้อยขนาดไหนก็เราเป็นศิลปินดารามาก่อน
เปลี่ยนความคิดเลยครับจากเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะโพสต์อินสตาแกรมได้แต่ละรูปแบบคิดแล้วคิดอีกมันจะดีไหมนะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือทำตัวยังไงก็ได้ให้แบบคนเข้าถึงได้ง่ายๆเป็นกันเองอินฟูเนี้ยจะเป็นแบบแนวนี้ที่ผมเรียนรู้มานะครับก็คือแบบ อย่าเจอตัวยากๆเหมือนเมื่อก่อนดาราเนี่ยต้องเจอตัวยากๆห้ามเจอตัวใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้คือ โพสต์วันละสามสี่โพสต์เลยอะไรเงี้ยให้คนแบบรู้จักเรามากขึ้นรู้จักตัวตนเราจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
influ มันจะยากตรงมันจะยากตรงคอนเทนต์อะ
จะทำมาสับ
คอนเทนต์
จะทำให้คอนเทนต์มัน mass จะทำให้คนมันอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
สนุกหรือน่าสนใจยังไงเออ
มันเรามีการจัดการยังไงตรงนี้
จริงๆก็ การเรียนรู้สำคัญครับหมายถึงว่าการเปิด การเปิดมุมมองของเราแบบยอมไปดูช่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในไทยต่างประเทศหรือว่าเพื่อนของเราเองเนี้ยแล้วก็ไปดูมาแล้วก็ดูเยอะๆศึกษาเยอะๆแล้วก็ลองมา adapt ใช้กับของเราแล้วก็ทำบ่อยๆครับตอนแรกก็จะเขินๆกล้องหน่อย พูดไม่เก่งขนาดนี้เมื่อก่อนตามพี่พี่นักข่าวจะพูดน้อยๆแล้วตอนนี้ก็คือแบบ ฝึกฝนไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเริ่มพัฒนาขึ้นไปครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนๆเนี่ยเขาก็จะมาดูเองหรือว่า คอนเทนต์ไหนที่เป็นไวรัล
อืม
แล้วก็ลองไปเกาะกระแสตรงนั้นดูอะไรเงี้ยคอนเทนต์ตอนนี้คือทุกคนชอบไวรัลหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย อินฟูเราก็ต้องไปตามกระแสด้วย
อืม
จะสวนกระแสอย่างเดียวก็ก็ยากอยู่เหมือนกัน
อืม
อะไรเงี้ยครับ
มันเหนื่อยไหมคะที่ต้องแบบคิดคอนเทนต์ให้มัน mass ในทุกๆคลิป
ก็กดกดดันทีมงานอยู่เหมือนกันครับใช่ฮะเราก็มี ทีมครีเอทีฟเหมือนกันแต่เราก็ช่วยน้องๆคิดนะครับว่าแบบเฮ้ยอันนี้ดีไหมอันนี้เหมาะกับพี่เต๋าไหมอะไรเงี้ยก็มีปรึกษากันนะ
อืม อืม
แต่หลักๆงานถนัดของเราคือกอล์ฟใช่ไหม
ครับว่า ครับ <laughs> อินฟูสายกีฬากอล์ฟ
เออเออ
อ่า
ช่วงนี้เข้าเลือดนะครับนี่ครับมือเป็นรอยแล้วฮะ
กรีดออกมาก็คือ
สนุกมากครับตอนนี้ก็
อืม
ก็คนมาเล่นกอล์ฟเยอะขึ้น
อืม
แล้วคนก็ให้ความสนใจเยอะขึ้นมันก็เหมาะครับกับการทำอินฟูด้านกีฬา
อืม
เพราะว่าอุปกรณ์กีฬาก็เยอะแบรนด์ดังๆก็เยอะนะฮะคนก็มาอินเทรนด์แล้วตอนเนี้ย
อ่า
ลูกค้าก็อาจจะมีเข้ามาอ่าเราก็ทำดักไปเลยทำเผื่อไว้เราชอบอยู่แล้ว
อ่า เออ เออ
เราชอบกอล์ฟชอบบาสเงี้ยเราก็ทำกีฬาไปด้วย
อืม
ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมันก็จะ
มันจะง่ายมันจะง่าย
ไม่เบื่อ
เออ
มันไม่เบื่อใช่ครับมันก็จะง่ายๆใช่ครับ
อืม อืม
มันจะมันจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนของเรา
turn pro ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
turn pro ยังครับ
เออ
turn pro ยังครับ
จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนต่อกับการมามุ่งมาทางด้านกอล์ฟหรือว่าบาสอะไร
ว่าจะ
ผมเป็นนักกีฬาบาสอยู่แล้วตอนมัธยมใช่ครับแต่ว่ากอล์ฟเดี๋ยวเพิ่งมาเล่นตอน
อ้าว
สี่ปีที่ผ่านมาช่วงโควิดที่เขาปิดสนามบาสปิดสนามฟุตบอลผมก็เลยไปจับกีฬากอล์ฟพ่อเล่นกอล์ฟอยู่แล้ว
อ่า อ่า
พ่อก็ดีใจเลย
อืม
ก็แบบพอเรามาเล่นกอล์ฟเนี่ยก็เหมือนเราได้อยู่กับที่บ้านครอบครัวก็เป็นกีฬาของที่บ้านไปแล้ว
เอาของครอบครัวไปเลยแบบนี้
เวลาไปซ้อมไปออกรอบก็มีเวลากับครอบครัวเยอะขึ้นได้พูดคุยกันเยอะขึ้นก็เป็นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีครับผมคิดว่าเออเราได้ไปกับ ครอบครัวของเรา
อืม
เราไปเล่นฟุตบอลแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนๆข้างนอกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้กอล์ฟคือแบบได้สานสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
แต่หลายคนจะมองว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องใช้เวลาเยอะเพราะสี่ห้าชั่วโมงในสนามอะไรอย่างเงี้ยเออต่อมันไม่เน็ตเวลาอะไรยังไงกับการ
ผมก็จะไม่เห็นเวลาครับวันไหนผมเลิกงานเร็วผมก็จะล็อกคิวเลย
อ่า
ครึ่งวันครึ่งเย็นหรือว่าครึ่งเช้าสมมติจะไปถ่ายละครมีถ่ายตอนบ่าย
อืม อืม
ฮัลโหลเพื่อนว่างไหมตอนเช้าสี่ชั่วโมงไปแล้วก็
เอาเอาเลย
ตีตีกอล์ฟก่อนแล้วก็มา
เออ
เข้าวงการนี้ถ้าชอบแล้วชอบเลยครับออกยากมากใช่ครับใช่ฮะ
เออเอาอย่าง อย่างน้อยใช้เวลากี่ชั่วโมงอะแต่กับการใช้เวลาในสนาม
อย่างผมว่าสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงอย่างต่ำแล้วนะสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงอย่างต่ำ ใช่ครับ ไปถึงก็ต้องไปถึงก่อนชั่วโมงนึงกินคงกินข้าวใช้ facility ของเขาหน่อยเพราะ
ที่เราฮะ
ไปครั้งหนึ่งก็ใช้เงินเยอะครับเราก็ต้องใช้ให้คุ้ม
อ่า
ถ้าหายไปตามตัวได้ที่สนามกอล์ฟ
อ่า
ส่วน
ใช่ครับไม่ก็อยู่กับพี่แท่งอยู่กับพี่เปอร์อะไรเงี้ยฮะ
เออ เออ
อ่า
อ่า
ฮะ
ก็เรามีแก๊งดาราที่เล่นกอล์ฟกันอยู่
เออ
เยอะมากครับเดี๋ยวนี้เยอะมากอินฟูก็มาเล่นกอล์ฟเยอะมาก
เออ อืม
พี่พี่สื่อก็ควรจะเล่นกอล์ฟนะครับ
โอ้โห
ช่วงไฮโซไป
ไม่ได้เลย
ต่อต่อจากช่วงนี้งานส่วนใหญ่จะเป็นงาน
<laughs>
influ ติดต่อมาค่อน
ใช่ครับ
อืม
ข้างจะเยอะมากกว่างานแสดงใช่ไหม
อินฟูกับแสดงพอๆกันเลยครับ
อ่า
อืม
ใช่ครับก็จะแบ่งเวลาคือจันทร์อังคารพุธถ่ายละคร
อ่า
พฤหัสศุกร์ถ่ายซิทคอม
อ่า
เสาร์อาทิตย์เราก็มารับงาน influ อะไรเงี้ยครับใช่ก็จะแบ่งเวลาประมาณนี้
อืม
แสดงว่างานก็แน่นตลอด
พยายามจะให้แน่นตลอดฮะใช่ครับเพราะว่าบ้านยังผ่อนไม่หมดครับใช่ครับ
พอเล่นเล่นกอล์ฟอย่างนี้วงสวิงมันช่วยแบบ
เอากลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว
อ่าอ่า
ไม่ไม่ไม่จะบอกว่ามันช่วยดึงให้เราแบบร่างทองเราอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ดูดู
เออเออ
แล้วอ่า
เป็นร่างทองเหรอ
เออ
เออ
ยังอยู่ยัง
ไม่
ช่วงนี้ยังไม่ได้
อยู่
หลังเออ
ลีนขนาดนั้นครับดีขนาดตอนนี้ก็แบบแต่ก็ต้องรักษาหุ่นเพราะว่าเราถ่ายละครเรื่อยๆก็
อ่า
อืม
จะพยายาม คุมเรื่องน้ำหนักไม่ให้เกินหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าลีนจริงๆก็ต้องมาหกสิบสาม
เออ ต้องบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยแฟนๆเข้าไปส่องเยอะแบบรอร่างทองอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้หลังๆหายไปเออทำไมหายไปแบบนิดนึง
อีกรอบแหละ ก็คือเราต้องถ่ายละครครับเราก็ต้องกินนิดนึง
อ่า เออกินแซ่บ
ถ้าช่วงนั้นไม่ได้ถ่ายละครมันก็แบบ อดได้กิน
อ่า
น้อยๆได้แต่พอถ่ายละครเราต้องกินเยอะๆเพื่อมีแรงในการจำบทในการอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวถ่ายละครจบก่อนแล้วกันซีซั่นสองค่อยว่ากันอะไรเงี้ยร่างทองเพราะเรารู้แล้วว่าเราทำยังไง รู้วิธีการแหละ ถ้าแต่ก็ซัมเมอร์หน้าแล้วกันครับ
แต่แต่แต่ยังมีครบอยู่ใช่ไหมยังมีครบอยู่
พวกเราก็อยากมีร่าง
มีโครงๆอยู่
ซัมเมอร์หน้า
อ่
อ่
แล้วซัมเมอร์
า
า
นี้จะไม่ได้เห็นนะดิ
ไม่ทันครับเมื่อนี้ถ่ายละครนะ
เออ
ใช่ครับ
ของเขามันสงกรานต์
เออเออ
สงกรานต์ไม่ทันให้ดูดูคนอื่นก่อนก็ได้
มันเป็นเทรนด์เหรอครับจาก
อ่า
มันเป็นเทรนด์เหรอครับที่แบบว่าพวกแบบนางเอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยากมี
เออไว้ต้องมีต้องทำร่าง
เออเออ
มันก็เลยเป็น
ทองกันอะไรเงี้ย
ปั้นหุ่นปั้นอะไร
เออ
มันก็เลยเป็น
ปั้นหุ่นกัน
กัน
มันเป็น
แรงบันดาลใจด้วย
เป็นเทรนด์ที่ดีเป็นเทรนด์สุขภาพที่
อ่า
อ่าอืม
ดีนะครับแล้วก็ ผมก็เห็นนักแสดงมาทำร่างทองเยอะๆก็รู้สึกแบบ
เออเขาปั้นร่างทองกันเยอะช่วงเนี้ยเออ
เออ ดีเหมือนกันนะทุกคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนด์ที่ดีครับแล้วก็แฟนๆก็ชอบด้วยเหมือนกัน
เออ
อ่านะ
ได้เห็นหุ่นดีๆของนักแสดงที่เราชื่นชอบ
อ่
อ่า
เอ
า
ครับ
อเออ
ประมาณนะ
อ่ะ
อืม
มีอะไรอ่ะงั้นพี่ถามต่อนิดนึงต่ออย่างเรื่องของงานละครเนี่ยคือหลายๆนักแสดงหลายคนมันมีผลกระทบว่าเดี๋ยวนี้เขาผลิตกันละครกันโน้นนั่น ผลิตละครกันน้อยลงนั่นโน้นนี่เต่าของเต่ามีผลกระทบบ้างไหม
ได้รับกระทบไหม
ถามว่าได้รับผลกระทบไหมผมว่าได้รับผลกระทบกันทั้งวงการเลยครับนักแสดงใช่ครับ
อืม
แต่โชคดีครับผมอยู่สังกัดช่องวัน
อ่าฮะ
นะครับช่องวันเขายังมีละครให้เราเล่นอยู่
อ่า
นะครับก็จะมีซิทคอมอยู่
อยู่
ซิทคอมก็ยังอยู่เราก็ถ่ายเรื่อยๆครับส่วนโปรเจกต์ละครช่องวันเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ยังมีให้เราถ่าย
เรื่อยๆนะฮะ
ครับผมใช่ก็ยังโชคดีครับ
อ่า
พี่เต๋ามองมุมมองยังไงกับดาราที่จะต้องมีอาชีพที่สองสำรองไว้ในอนาคตอย่างเงี้ย
เออใช่
ถูกต้องครับเราต้องมีอาชีพที่สองไว้ฮะ ใช่ครับเพราะว่าอนาคตเราเป็นลูกจ้างครับ
เออ
ค่ะ
ถ้านายจ้างเขาเลิกทำขึ้นมาเราก็ตกงานเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีอะไรที่เป็นของตัวเอง
อ่า
อืม
อย่างโซเชียลมีเดียที่เราไปมีข้อได้เปรียบตรงนี้ก็คือแบบเรามีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คนเชื่อถือเราอยู่แล้วเราก็สามารถมาทำตรงนี้ได้
อืม
ใช่ครับ
การเป็นครูของเต่านี่ก็คือเป็น
ธุรกิจหนึ่งไหมหรือว่า
งานและงานที่เต่าเออ
ถือถือว่าเป็นอีเวนต์เลยฮะถือว่าแบบเมื่อก่อน เอ เอฟ ใช่ไหมครับร้องเพลงเสาร์อาทิตย์คืออีเวนต์รับงานแต่ที่พอมาทำช่องของตัวเองเนี่ย
อ่า อ่าใช่
ก็เหมือนเป็นงานเป็นงานเหมือนแบบแทนอีเวนต์ไปตรงนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
ก็เหมือนเป็นอีเวนต์ อืม ถือว่าเป็นงานสำรองได้ไหมถ้าเกิดว่าเออมีมีปัญหาเรื่องงานแสดงนั่นโน่นนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวสำรองให้เราได้
ปรับตัว ผมว่าหลักๆตอนนี้ห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับ
ห้าสิบห้าสิบเลยไม่ใช่
ใช่ครับเพราะทาง influ นี่ก็หลักเหมือนกันเพราะเราก็มีบริษัทมีทีมงานทีมตัดต่ออะไรอย่างเงี้
งาน
ค่ะ
ยเหมือนกันทำทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับ
อ่ะพี่เต๋าอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
ขออัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากครับหัวใจ
โอ้ย
ดีมากครับ
หัวใจ
เรียกว่าทะยานเข้าสู่ปีที่สิบ
แข็งแรง
ตอนนี้กำลังดันเขาให้เป็น influ อยู่นะ
อ่า
<laughs> ช่วยกันทำมาหาเงิน
เราจะขายความ
ช่วย
ต้อง
แล้ว
กันช่วย
บอกว่าตอน
ตอนนี้เขา
กัน
ไหมล่ะ
คน
ตอนนี้เข้าเข้าเข้าสู่เลขไหนแล้วครับหมายถึงว่า
อ่า หมายถึงว่าอะไรฮะเลข follower ของเขาหรือว่าเลขอะไรฮะ
สถานะสถานะเรา เออ
หมายถึงว่า
หนึ่ง
ครบรอบอะไรอย่างงี้เกือบีสิบปีแล้วหรือเปล่า
เกือบเห็นบอกว่าเกือบเกือบสิบป
ย่างละหรือเข้าละ
ปีนี้ปีที่สิบ
อ่า
อ่า หนึ่งทศวรรษ
หนึ่งทศวรรษโอ้โห
โอ้โห ต้องใช้คำว่าหนึ่งทศวรรษ
จะเหมือนแป๊บเดียวอ่าครับก็สิบปีแล้วครับ
เออ หลายคนก็มองว่าเป็นแบบเออเป็นความรักที่แบบผ่านเลขอาถรรพ์มาแล้วสามห้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นประคองกันมาได้อะไรอย่างเงี้ยเรามีหลักการยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
ใช่ครับ ครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับผมแล้วก็อย่าไปเถียงเขาเยอะ
อ่า <laughs>
เงียบๆไว้
เออ
เงินบางทีก็ให้เขาเก็บบ้างอะไรเงี้ย
เอ อการเงียบ
แล้วเราจะชีวิตมีความสุขทำงานอย่างมีความสุข
เออ การเงียบคือสิ่งที่
ที่ถูกต้องสำหรับผู้ชายอย่างเรา
เออ
ถ้าไม่จริงๆอ่ะ
อ่า
เออ
เราก็ไม่เหนื่อยเราก็ไม่เครียดด้วย
อืม
เราจะได้แบบ โอเคงั้นเราเงียบๆดีกว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเคล็ดไม่ลับปะ
อย่าไปเถียงเขายอม
เคล็ด
เคล็ดไม่ลับอันเนี้ย
อะไร อันนี้เคล็ดไม่ลับครับอันนี้เคล็ดจริงๆเลย
ฝากบอกใครว่าเป็นเพื่อนเราไหม
วัยผมก็น่าจะแต่งงานอะไรกันหมดแล้วนะเขาก็น่าจะเป็นเหมือนผมเลยครับเขาน่าจะรู้เหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
อ่า เออ เออต้องมองมองถึงเรื่องอนาคตยังไงบ้าง
เอาแล้ว เออสิบปีแล้วอ่ะเออเรามองมองมองภาพการแต่งงานหรือว่าอะไรบ้างการสร้างครอบครัวไว้ไหม
ครับ มองครับมองมองตลอดครับมองตลอดครับแต่ว่า เราก็
ฮะ
ดูความพร้อมของทั้งคู่แต่จริงๆก็พร้อมนะฮะคุยกันตลอดอยู่แล้วเรื่อง
อ่า
อ่า
แต่งงานใช่ เดี๋ยวจังหวะเวลาแค่นั้นเอง
แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่
พร้อมเมื่อไหร่บอกเลยฮะ
คิดไว้ไหม คือพร้อมแล้วแต่ว่าเมื่อไหร่
มีคิดในใจฮะแต่ยังไม่กล้าพูดออกไปพอพูดออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะ
เออ
เดี๋ยวไปกดดัน
กลัวหลุดโป๊ะเอ
อ่าเนี่ย
ไม่ได้แบบเป็น
แต่จริงๆเราก็เดิน
เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าคุณเซอร์ไพรส์ฉันไม่ได้หรอก
อ่
อ่า
อะไรอย่างนี้
า
อ่า
ประมาณนั้นนะครับ
ที่พี่บอกว่ามันเป็นเลิกเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
รอเลิก
รอเลิกหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อบ้านบ้านเราไม่ค่อยมีเลิกเท่าไหร่
อ่า
เลิกสะดวกอ่า
เออสะดวกอย่างเดียว
เลิกสะดวกใช่ครับ
แต่เราก็ plan ไว้ในใจไหมว่าอายุคำประมาณนี้ของเราเออจะเริ่มมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว
ใกล้ละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ต้องคิดแล้วแหละครับปีนี้ก็สามสิบห้าแล้ว
หรืออะไรเงี้ย เออ
อ่า
ก็ต้องคิดคิดนะครับ
สามห้า
ครอบครัวกดดันไหมคะ
ใช่ครับ ครอบครัวไม่กดดัน
อืม
โชคดีครอบครัวไม่กดดันทั้งสองฝ่ายเลยใช่ครับ
อืมทั้งสองฝ่าย
แต่เพื่อน
ใช่ฮะ
ปีนี้เลิกดีนะ
กดดัน
เออ
เพื่อนก็อยากไปเหมือนกัน
เออ
พี่ๆก็กดดันเหมือนกันถามตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะเรา เพราะเราเดินสายงานเพื่อน
งานแต่ง
เออ
เออ
กันก็หมดแล้วนะ
ไปเป็นแขก
มาเยอะแล้วไง
เหลือเต่าแล้วเนี่ย
เยอะแล้วไง
คนก็อาจจะรองานเราไง
ใช่ไปเยี่ยมหลานลูกแล้วแต่
เออ
เออ
ไปเยี่ยมลูกเรียนหลานแล้ว
เออ
ใช่ครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแจ้งทันทีเลยครับ
ทันปีนี้ไหมเพราะปีนี้เลิกดีนะเต๋า
เร็วเร็วๆนี้มะ
เออ
ปีนี้ปีนี้หลายคู่อยู่
เป็นงูนะ
เนี่ยเดี๋ยวพูดออกไปแล้วมันจะ
เอ
เออ
เดี๋ยวพอกลับบ้านไปทำไมต้องพูดอย่างนั้นนั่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 น
อ
เราเงียบดีกว่า
เออ
อะไรเงี้ยเงียบดีที่สุด
เออ
แต่คุยกันตลอดครับ
แต่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
คุยกันตอนนั้นคิดว่าต้องมีงานแต่งแน่นอนแหละ
มั่นใจแล้วคนนี้แน่นอนนะครับผมใช่ครับ
อ่า อ่ะโอเค
ครับ
โอเคนะโอเคค่
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ะ
ได้ไหมได้หัวข้อไหม